Lido โซลูชันด้านสภาพคล่องสำหรับการสเตกกิ้ง การฝากคริปโตไว้จำนวนหนึ่งเพื่อร่วมเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมบนเครือข่าย และได้รับปันผลตอบแทนของเครือข่ายอีธีเรียม จากข้อมูลล่าสุดของเดลฟีดิจิทัล ส่วนแบ่งการตลาดของ Lido ลดลงอย่างมากในปีที่ผ่านมา นี่เป็นผลมาจากการที่คอยเบสเข้ามาในตลาดอนุพันธ์ที่มีสภาพคล่องแคล่วในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้ Lido มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ลดลงเหลือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้จำนวนเงินฝากเดิมพัน อี ที เอช ใหม่บน Lido ก็ลดลงเช่นกันเมื่อต้นปีที่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากใหม่ทั้งหมดวางอยู่บน Lido อย่างไรก็ตาม ณ ตอนนี้ตัวเลขดังกล่าวลดลงเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหนึ่งของการลดลงนี้อาจเป็นอัตราร้อยละต่อปี เอ พี อาร์ ที่ลดลงซึ่งจัดทำโดย Lido แก่ผู้ใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดลงของความสนใจในการเดิมพัน เอ ที เอช กับ Lido อาจทำให้ผู้ใช้เลิกใช้โปรโตคอล และส่งผลเสียต่อโปรโตคอลเมื่อเวลาผ่านไป คู่แข่งรายอื่นๆ เช่น Frax Finance แซงหน้า Lido ในเรื่องนี้ ในขณะที่เขียน Frax กำลังให้ เอ พี อาร์ แก่ผู้ใช้ที่ เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Lido ให้ เอ พี อาร์ เพียง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักลงทุน แอล ดี โอ รายใหญ่พากันหนี จากข้อมูล เซนติเมนต์ เปอร์เซ็นต์ของผู้ถือครอง แอล ดี โอ รายใหญ่ลดลงอย่างมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา การเติบโตของเครือข่ายของโทเค็นก็ได้รับผลกระทบเช่นกันในช่วงเวลานี้ การเติบโตของเครือข่ายที่ลดลงสำหรับโทเค็น แอล ดี โอ เป็นบ่งชี้ว่าจำนวนครั้งที่โอน แอล ดี โอ ที่ลดลง ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้รายใหม่อาจไม่ซื้อ แอล ดี โอ ในราคาปัจจุบัน กิจกรรมของ อี ที เอช ที่เดิมพันก็ลดลงในช่วงเวลานี้เช่นกัน ซึ่งอาจส่งผลกระทบในทางลบต่อระบบนิเวศ Lido ข้อมูลโดยรวมชี้ให้เห็นว่าการครอบงำตลาด Lido กำลังถูกคุกคามจากการเข้ามาของ Coinbase และคู่แข่งรายอื่นที่เสนออัตรา เอ พี อาร์ ที่ดีกว่า ในขณะที่ราคา แอล ดี โอ เพิ่มขึ้นในระยะสั้น การเติบโตของเครือข่ายที่ลดลงและการลดลงของเงินฝากที่เดิมพัน อี ที เอช ใหม่อาจทำให้เกิดการกังวลในระยะยาว